DEKAY Ultra Series คีย์บอร์ดไร้สายดีไซน์เด็ดราคาดี แถมใช้ได้ทั้ง Windows และ Mac มันมีดียังไง กดไลค์กดติดตามแล้วมาดูรีวิวพร้อมพี่กวินได้เลยครับ DEKAY เป็นแบรนด์คีย์บอร์ดที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของราคาที่จับต้องได้ และคุณภาพเกินราคา ล่าสุด DEKAY มีการเปิดตัวซีรีส์ใหม่ออกมา ซึ่งก็คือ Ultra Series แบ่งออกเป็น 2 รุ่น ได้แก่ DK68 Ultra และ 82 Ultra โดยจุดเด่นไฮไลท์ของคีย์บอร์ดตระกูล Ultra ก็คือ เป็นคีย์บอร์ดไร้สายที่มีดีไซน์สวยงาม ไฟจัดเต็ม รองรับทุกอุปกรณ์ แถมยังมีซอฟต์แวร์ปรับแต่งอีกด้วย ตัวกล่องก็จะมาในสไตล์มินิมอล และตัวข้างกล่องก็จะมี QR code เอาไว้สแกนรับประกันสินค้า และก็เอาไว้ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ เปิดมาก็จะเจอกับ manual คู่มือการใช้งาน สายการเชื่อมต่อ ที่ดึง keycap และสวิตช์แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดครับ ตัวสีที่ทำออกมานะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 สี เริ่มจากสีสปริงก็จะออกเป็นแนวสีม่วงดูมินิมอล แนวสายหวาน และสีต่อมาก็คือสี Forest ก็จะเป็นสีที่มีความเข้มขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้เข้มจนเกินไป ส่วนตัวคิดว่าสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง โดยจุดเด่นของรุ่น Ultra ก็คือไฟ RGB ตำแหน่งพิเศษทั้งหมด 4 ตำแหน่ง ได้แก่บริเวณแป้นพิมพ์ strip ไฟ RGB ด้านข้าง ที่ knob แล้วก็ด้านหลังคีย์บอร์ดครับ หากใครชอบคีย์บอร์ดสไตล์มินิมอลที่มีไฟสวยงามแล้วก็เจ้า DEKAY Ultra นี่ถือว่าเหมาะมาก ๆ เลยครับ มาเริ่มที่รุ่น Ultra 68 เป็นคีย์บอร์ด 68 คีย์ที่เป็น layout ยอดนิยมมาก ๆ ในตลาด เนื่องจากมีไซส์เล็กกระทัดรัด และยังคงมีปุ่ม Arrow มาให้ทางด้านขวา ซึ่งทำให้สะดวกต่อการใช้งาน ส่วนรุ่น 82 Ultra Layout ก็จะคล้ายๆรุ่น 68 แต่ก็จะมีแถว F row ด้านบนเพิ่มขึ้นมาสำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้แถว F ไม่ว่าจะใช้ทำงานหรือว่าเล่นเกม ก็จะทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากขึ้น โดยทั้ง 2 รุ่นนะครับก็จะมี knob มาให้ด้วย ซึ่งสามารถใช้ในการปรับเพิ่มเสียงลดเสียง หรือปรับลดแสงไฟได้อีกด้วย ตัวสี keycap มีสีสันที่สวยงาม โทนสีออกแนวพาสเทล เรียบง่าย โดย keycap จะเป็นวัสดุแบบ ABS ตัวไฟนะครับสามารถทะลุภาษาอังกฤษออกมาได้ และได้ทำการยิงเลเซอร์ภาษาไทยมาให้เรียบร้อย keycap นะครับเป็น OEM Profile ซึ่งจะมีความสูงกลางๆทำให้เหมาะกับการใช้งานทุกรูปแบบ การเชื่อมต่อรองรับได้ 3 โหมด นั่นก็คือเสียบสาย Bluetooth แล้วก็ Wireless 2.4 GHz ตัว Bluetooth นะครับสามารถเชื่อมต่อได้สูงสุดที่ 3 อุปกรณ์ และสามารถสลับอุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นถ้านับ Wireless 2.4 และเสียบสายเข้าไปด้วยแล้ว ก็คือคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับสามารถต่อได้ทั้งหมด 5 อุปกรณ์เลยทีเดียว นอกจากนั้นครับยังรองรับการใช้งานทั้ง Windows Mac OS และก็ iOS ด้วยครับ ตัวด้านใต้คีย์บอร์ดมียางรองกันลื่น และมีตัวปรับระดับองศาเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน โดยสามารถปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับ ตัวคีย์บอร์ดเป็น PCB แบบ Hot Swap สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้โดยไม่ต้องบัดกรี โดยรองรับขาสวิตช์ทั้ง 3 pin และก็ 5 pin ตัวสวิตช์นะครับจะใช้เป็นสวิตช์ Gold Pink Switch ซึ่งมีการ pre-lube มาแล้ว ข้อดีของการ pre-lube มาแล้วก็คือทำให้เสียงที่เรากดคีย์บอร์ดเนี่ยมันแน่นขึ้น เพราะขึ้น ให้ประสบการณ์พิมพ์ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเดี๋ยวจะมี Sound Test ให้ฟังท้ายคลิปด้วยครับ อีกจุดเด่นของรุ่นนี้อย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปก็คือไฟ RGB เพราะนอกจากไฟที่ตำแหน่ง Keycap แล้ว รุ่นนี้ยังให้ไฟด้านข้าง แล้วก็ที่ knob และด้านหลังอีกด้วย ซึ่งพิเศษกว่ารุ่นอื่นมากๆ และยังสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกด้วย แต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดหากใครไม่ชอบก็สามารถกดปิดไฟได้เช่นกันครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็มีซอฟต์แวร์สำหรับการ custom ฟังก์ชันต่างๆ ได้ เช่นปรับไฟ ปรับปุ่ม macro ต่างๆ ตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่าตอบโจทย์สายเกมเมอร์แน่นอน สรุปเลยก็คือ DEKAY Ultra Series เป็นคีย์บอร์ดไร้สายที่มีสีสันสวยงาม ใช้ได้ทั้ง Mac แล้วก็ Windows ราคาจับต้องได้มาก ๆ เลยนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยเฉพาะไฟที่มีให้มาหลายตำแหน่ง และก็น้ำหนักเบา แล้วก็พกพาง่ายอีกด้วย สำหรับราคาของรุ่น DK68 Ultra จะอยู่ที่ 1,990 บาท และสำหรับรุ่น 82 Ultra จะอยู่ที่ 2,190 บาท โดยตัวราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามโปรโมชั่นในแต่ละช่วงเวลา แล้วก็ประกันศูนย์จาก DEKAY Thailand ครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถไปสั่งซื้อได้แล้วที่ BIGPENGUIN ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดทุกช่องทาง หรือกดลิงก์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ชอบไม่ชอบคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาได้ หรือตัวต่อไปอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และยังไงเจอกันคลิปต่อไปครับ